สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวมังงะเรื่อง คอสมอส นะคะ ราคาเล่มละ 140 บาทของสำนักพิมพ์สยามค่ะ เรื่องราวของมิซึโมริ เด็กหนุ่มที่ได้กลิ่นคำโกหก วันหนึ่งเขาถูกขอร้องให้ไปตามเพื่อนที่ขาดเรียนเป็นเวลานาน ที่นั่นทำให้เขาได้พบกับโฮมุระ เด็กสาวปริศนา เธอบอกว่าเพื่อนร่วมชั้นของเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวและติดเงินเธออยู่ เขาคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แน่ แต่ที่น่าแปลกก็คือเขาดันไม่ได้กลิ่นคำโกหกจากตัวเธอเลยแม้แต่น้อยค่ะ เรื่องนี้แบบมีความน่าสนใจค่ะ คอสมอสเนี่ยเป็นบริษัทประกันภัยสำหรับมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวที่จะมาอาศัยอยู่ที่โลกต้องทำประกันค่ะ นั่นคือกฎ พระเอกเนี่ยเป็นคนที่ได้กลิ่นคำโกหกใช่ปะคะทำให้เขาเนี่ยเว้นระยะห่างจากผู้คนอยู่เสมอ เป็นคนที่ friendly ไปทั่วและหัวดีใช้ได้ค่ะ ส่วนน้องโฮมุระเนี่ยเป็นเด็กหน้านิ่ง ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ แต่พระเอกนิยามเอาไว้ว่าเป็นคนที่โกหกไม่เก่ง เธอทำหน้าที่คอยจัดการลูกค้าที่พยายามโกงเงินประกันค่ะ ใครว่ามีแค่มนุษย์เท่านั้นที่โกหก มนุษย์ต่างดาวก็โกหกฉ่ำเหมือนกันค่ะ ดังนั้นความสามารถของพระเอกเรื่องนี้มันก็เลยมีประโยชน์มากค่ะ โฮมุระก็เลยพยายามดึงตัวเขาเข้ามาทำงานด้วย ถามว่ามันสนุกไหม ก็คือมันน่าสนใจเว้ย แต่ว่ามันไม่ได้แบบโอ้โหตื่นเต้นอะไรเงี้ย มันมีความสืบสวนนิดๆ บู๊หน่อยๆ ตัวละครน่าสนใจเนื้อเรื่องดี แต่ว่าไม่ได้ติดถึงขนาดที่ว่าอ่านจบแล้วจะต้องไปซื้อเล่ม 2 ต่ออะไรเงี้ย เราให้ 7.5 เต็ม 10 ค่ะ ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะ